มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อร่อยตัวแตก
นี่เป็นเมนูร้าน สิบบาท ขึ้นราคาแล้ว อันนี้เป็นเกาเหลารวมลูกชิ้นแคะ
ทีหลังนะเราอย่ามาตอนง่ายมาตอนบ่าย
อันนี้ห้าสิบบาท เกาเหลาลูกชิ้นรวมมิตรแคะ อันนี้นะเส้นใหญ่เย็นตาโฟ ทรงเครื่อง เลื่อนมาเต็มเลยโอ้ อืม น่ากินนะ อืมข้าวหมูแดงหมูกรอบ อันนี้หกสิบบาท นี่ จานใหญ่มาก น้ำราดบึ้มมาก นะ น้ำราดเขามีงา เอ๊ะหรือว่าเป็นเนื้อช้างแท่น อืม น่ากินมากๆ นี่ร้านราดหน้าอากง ผัดซีอิ๊วหมู ห้าสิบบาท โอ้อันนี้ราดหน้านะ
ปฏิเสธ
อันนี้สี่สิบห้าบาท
ห้ามอิ่มด้วยเว้ย
อืม ถามว่าน้ำข้นๆเลย
ออกไปอยู่ออกไปอยู่เลย
เออเขาว่าเขา